สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลักจะมาแนะนำวิธีที่ทำให้บ้านหอมไม่มีกลิ่นอับในราคาประหยัดนะคะ ลองทำตามวิธีลักดูค่ะ ลักจะใช้มะกรูด1ลูกนะคะ หรือถ้าใครมีมะนาวก็ใช้มะนาวได้เช่นกันค่ะ ก็จะเอามาบีบแบบนี้นะคะ ให้มะกรูดเขานิ่มตัวลงค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมออกมานะคะ แล้วก็ให้เรานำมาตัดส่วนหัวออกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็หั่นมะกรูดออกเป็น4ส่วนแบบนี้เลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรานำภาชนะค่ะ จะเป็นถ้วยเป็นแก้วแล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ ก็นำมะกรูดใส่ลงไปในแก้วเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เราใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือแกงนี่แหละค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรานำน้ำยาปรับผ้านุ่มมาค่ะ ให้ใช้สูตรเข้มข้นนะคะ กลิ่นที่เราชอบเลยค่ะ เราชอบกลิ่นไหนให้ใช้กลิ่นนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปแบบนี้เลยนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรานำไปวางมุมห้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว แค่นี้เราก็จะมีบ้านที่มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่รักนำมาฝากกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ